การเลือกตั้งนายกใหม่นะครับแต่ยังไม่มีการยุบสภา ซึ่งในการเลือกตั้งนายกใหม่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ มีโอกาสเพียงแค่3ท่านที่น่าจะได้อยู่ในข่ายได้รับการคัดเลือก ท่านที่1ท่านชัยเกษมตัวแทนพรรคเพื่อไทย ท่านที่2พลเอกประยุทธ์ตัวแทนของรวมไทยสร้างชาติและท่านที่3คุณอนุทินจากภูมิใจไทยนะครับผมเขียนความเห็นไว้แค่ตรงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้ให้ความเห็นต่อว่า พรรคเพื่อไทยมีแนวคิดหรือมีข้อสรุปอย่างไรนะครับเพราะว่า เรื่องนั้นเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น ต้องรอวันนี้นะครับต้องรอหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยก่อนเราจึงมีข้อสรุปว่าอยู่ต่อ หรือต้องหยุดตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่า ทุกพรรคการเมืองก็คงคิดเหมือนผมว่า ออปชั่นหรือทางเลือกที่เป็นไปได้ในขณะนี้มีอะไรบ้าง นะครับ ถ้ากรณีเลวร้ายที่สุด ท่านนายกแพทองธารไม่ไปต่อเนี่ย ทุกพรรคโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ต้องคิดว่าจะเดินต่อ กับสูตรปัจจุบันไหม ถ้าสูตรปัจจุบันก็หมายถึงว่าท่านชัยเกษมของพรรคเพื่อไทย ก็ได้เข้าสู่ตำแหน่งต่อนะครับ ส่วนถ้าสูตรนี้ ยังมีปัญหาก็ต้องพิจารณาคนต่อไป ก็คือพลเอกประยุทธ์ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้น ไอ้ กรณีที่มีคนไปโพสต์ว่าผมหรือพรรคเพื่อไทยจะโหวตให้พลเอกประยุทธ์นั้น เป็นการคาดเดา หรือสร้างเฟคนิวไปล่วงหน้านะครับ ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ในฐานะสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ผมเองจะโหวต ให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ผมจะไม่โหวตให้ท่านอื่น นะครับ ผมเองไม่มีปัญหากับพลเอกประยุทธ์หรือไม่มีปัญหากับคุณอนุทิน ถ้ากรณีพรรคเพื่อไทยมีมติ ไปสนับสนุนสองท่านนั้น ผมก็ต้องตัดสินใจ ในวันข้างหน้า แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคงไม่ไปสู่สถานการณ์นั้น นะครับ อันข่าวลือตาม Facebook ที่ปั่นไปปั่นมาวันนี้ตลอดทั้งเช้าว่าผมจะไปโหวตให้พลเอกประยุทธ์หรือเพื่อไทยไปโหวตให้พลเอกประยุทธ์นั้น ประการที่หนึ่งผมไม่ทราบแนวคิดของพรรคเพื่อไทยปัจจุบันประการที่สอง ผมจะไม่โหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นเด็ดขาด โดยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาต่อท่านนะครับ ผมไม่ชอบตอนท่านยึดอำนาจ แต่ผมก็ชอบท่านบางมุมในเรื่องของความตรงไปตรงมานะครับไม่มีเล่ห์เหลี่ยม นะครับ ไม่ไหลเหมือนนักการเมืองบางคน นะฮะแต่ว่าโดยจุดยืนของผมที่ต่อสู้คัดค้านการยึดอำนาจตลอดมาในช่วง 20 ปีนั้น มันยากที่ผมจะไปโหวตให้คนที่เคยทำการยึดอำนาจ มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับนั่นเป็นจุดยืนของผมคนเดียวนะครับของคนอื่นผมไม่ทราบเพราะฉะนั้นอาจารย์ศิโรตม์ที่ปั่นเฟกนิวเรื่องนี้คนแรกเนี่ย นะฮะ ท่านเองเคยเป็นนักข่าวของ Voice TV เคยกินนอนที่นี่มาหลายปี เนี่ยที่ Voice TV ที่นี่เนี่ย น่ารู้จักผมดีรู้จักจุดยืนผมดีผมไม่เข้าใจว่าวิญญาณอะไรสิงท่านถึงไปปั่น fake news แบบนั้นนะครับซึ่งทำให้สังคมบางส่วนเข้าใจผิดทำให้ตัวท่านเองก็เสียหายไปด้วย นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตแก้ข่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปบ่นอย่างนั้นนะครับและส่วนตัวเชื่อมั่นว่า วันนี้น่าจะมีข่าวดีมากกว่าข่าวลบส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นนะครับ
แต่ส่วนตัวมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่ชายแดนกำลังมีปัญหา ถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศมาบริหารต่อจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไหมครับ
เรียนด้วยความเคารพนะครับปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จะคุยกันผมเป็นเพียงสสพรรคเพื่อไทยไม่อยู่ในวงนั้นนะครับ
ส่วนตัวมองแบบนั้นไหมว่าถ้าเกิดลุงตู่เข้ามาจะสามารถแก้ปัญหาชายแดนตรงนี้ได้
คือทุกวันนี้ทหารเองก็ฟังรัฐบาลอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหากัน นะครับเพียงแต่ว่ามีกองเชียร์บางกลุ่ม ที่มีจุดยืนตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยนะครับเขาเองพยายามปั่นไปมานะครับไปเชียร์ทหารเพื่อให้เกิดความขัดแย้งกับรัฐบาลเท่านั้นเอง แต่ในการปฏิบัติงานของทหารทุกวันนี้ก็เป็นทางแนวทางที่ได้ประชุมหารือกับรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับไม่มีปัญหากันครับ
นี่มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสสยุบพรรคแล้วก็เตรียมกำลังจะเดินทางไป ที่ทำการพรรคอยู่ที่ย่านเกษตรด้วยเนี่ยพอทราบไหมครับ
ผมได้ยินก่อนหน้านี้เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว แต่ผมเชื่อวันนี้จะเป็นบวก นะครับ ผมเชื่อวันนี้ น่าจะผ่านไปได้ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับแต่ถ้าวันนี้ผ่านไปได้ทุกอย่างที่ลือกันทุกอย่างที่หารือกันก็จบครับ ไม่มีการเดินต่อ นะครับ โอเคนะครับ
ครับ